วันนี้ทางเราจะพามาเปิดแฟ้ม 10 อสูรกายที่แอดชอบมากในจักรวาล Silent Hill กันครับ อ๋อแล้วตอนนี้แอดได้สร้างช่องสำหรับ cast เกมหรือไว้สำหรับไลฟ์สดพูดคุยกัน สามารถไปติดตามช่องนั้นกันได้นะครับ จะมีการ cast เกมต่างๆให้ดู ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เรามาเริ่มกันที่ Red Pyramid Thing หรือที่รู้จักกันในชื่อ Pyramid Head เป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างมากในแฟรนไชส์ Silent Hill ปรากฏตัวครั้งแรกใน Silent Hill 2 โดยมีลักษณะเป็นหมวกสีแดงหรือเครื่องแต่งกายคล้ายคนขายเนื้อ ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงเพชฌฆาตในอดีตของเมืองที่ได้เป็นผู้บูชา The Angel of Rebirth Valtel มันนั้นเป็นตัวแทนความรู้สึกผิดของเจมส์และความปรารถนาที่จะถูกลงโทษ โดยดำรงอยู่เพื่อรักษาเขาให้ยังเป็นมนุษย์ และช่วยให้เขาจดจำการกระทำในอดีตของตัวเองไว้ สัตว์ประหลาดถือมีดขนาดใหญ่ตัวนี้ เป็นเครื่องมือแห่งความทรมานภายในจิตใจของเจมส์ในตอนท้ายของเกมจะมีพีระมิดเฮดตัวที่ 2 ปรากฏตัวออกมา ตอนที่แอดดูครั้งแรกมองว่าเป็นดีไซน์ที่เท่มาก แต่ก็ไม่ได้เห็นมันจากเกมเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าครั้งแรกก็ต้องเป็นตัวภาพยนตร์ Silent Hill ความรู้สึกของแอดคือมันไม่ได้น่ากลัวเลย แต่กลับรู้สึกว่ามันแปลก และด้วยองค์ประกอบที่แปลกของมันทำให้แอดชอบตัวของมันมาก หรือเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้ามัน และด้วยการกระทำของมันที่ดูเอาแน่เอานอนไม่ได้ นี่แหละทำให้มันเป็นตัวละครที่ดูพิศวงมากๆอีกตัวหนึ่ง จนได้ไปอยู่ในใจของใครหลายๆคน ตัวต่อมาคือวาลเทียล เป็นสัตว์ประหลาดใน Silent Hill 3 และ Silent Hill Revelation เช่นเดียวกับ Angel ชื่อของมันนั้นมีความหมายว่าผู้ดูแล การดำรงอยู่ของมันในฐานะ Angel นั้นมาจากคำต่อท้ายด้วย EL และด้วยเหตุนี้มันจึงเปรียบเสมือนกับผู้รับใช้ของพระเจ้าใน Silent Hill วาลเทลปรากฏตัวในรูปแบบต่างๆ ก่อน Silent Hill ภาคที่ 3 เสื้อคลุมพิธีกรรมที่สวมใส่โดยบุคคลในโรงเรียนประถมศึกษา Other World ที่ปรากฏใน Silent Hill นั้นเป็นการแสดงความเคารพต่อวาลเทล ในขณะที่ Pyramid Head เองก็เป็นสิ่งมีชีวิตหรือรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับการดำรงอยู่ของเวนเทลเช่นกัน และดูเหมือนทั้งสองจะมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง ความเชื่อมโยงเพิ่มเติมคือ Pyramid Head ถูกระบุว่าเป็นรูปร่างและเหตุผลในการดำรงอยู่ของเวนเทล The Butcher ยังมีลักษณะคล้ายกับเวนเทลแม้จะมีนิสัยที่รุนแรงและกระหายเลือดมากกว่าก็ตาม ไม่ทราบว่าทั้งสองมีความเกี่ยวข้องกันนอกเหนือจากความคล้ายคลึงกันหรือไม่ ด้วยรูปร่างที่เรียกได้ว่าวิปริตเอามากๆทำให้มันนั้นเป็นตัวละครที่น่าสนใจ ไหนจะยังไม่รวมพฤติกรรมของมันที่ค่อยๆโผล่ออกมา ดูเราอยู่เสมอ พร้อมกับลากเราไปยังจุดเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่ game over ด้วยใบหน้าที่มองไม่เห็นหรือไม่มีเลยทำให้มันนั้นยิ่งดูน่ากลัว บวกกับการที่มันชอบโผล่ออกมา เหมือนจะรอกระโดดใส่เราอยู่เสมอ ก็ยิ่งทำให้มันเกิดความหวาดระแวงมากยิ่งขึ้น จึงทำให้มันนั้นเป็นตัวละครที่เป็นปริศนาและน่าสงสัยอีกตัวหนึ่งเช่นกัน The Nurse เป็นสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในซีรีส์แฟรนไชส์นี้ และยังได้ปรากฏตัวออกมาเกือบทุกภาค ยกเว้น Shattered Memory และ Silent Hill 4 The Room ซึ่งนำเสนอ Patient แทน พวกมันนั้นมีความคล้ายคลึงกัน แทบจะทุกส่วน เรียกว่าเป็นดีไซน์เดิมที่ถูกนำมาใช้บ่อยมาก ยกเว้น Silent Hill ดั้งเดิมเท่านั้น ที่เป็นข้อยกเว้น อาจจะเนื่องมาจากความต่อเนื่องที่ยังไม่มั่นคงในขณะนั้นด้วย สัตว์ประหลาดตัวนี้ปรากฏตัวที่เมือง Silent Hill ซึ่งทำหน้าที่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความวิตกกังวล และความกลัวที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล ความวิกลจริต และความตายที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ในแต่ละเกมมักจะมีการเดินทางไปยังโรงพยาบาลหนึ่งใน2แห่งของ Silent Hill โรงพยาบาลอัลคามิลาซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องฉุกเฉินของเมืองในโอ Silent Hill และโรงพยาบาลบุ๊กเฮเวนที่มีผู้ป่วยใกล้ตายกับผู้ป่วยทางจิตในเซาท์เวลเมื่อเข้าไปในโรงพยาบาล ผู้เล่นจะพบกับสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวในเมือง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับนางพยาบาลที่มีรูปร่างผิดปกติ The Nurse มีลักษณะร่วมกันหลายประการ โดยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเล็กและใหญ่ที่สะท้อนถึงความคิด และลักษณะบุคลิกภาพของตัวเอกของเกม โดยทั่วไปแล้วสัตว์ประหลาดเหล่านี้จะสวมเครื่องแบบที่สะท้อนถึงชุดพยาบาลร่วมสมัย แม้ว่าในเกม Silent Hill ภาคแรก พวกพยาบาลจะสวมชุดที่เก่ากว่ามาก รวมทั้งเสื้อคาร์ดิแกนด้วย แทนที่จะสวมชุดขัดพยาบาลสมัยใหม่ อาจจะเพราะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ขนาดนั้นด้วย ในเกม original จะถูกเรียกว่า Puppet Nurse เป็นผู้หญิงผมสีน้ำตาลหรือผมสีบลอนด์และสวมเสื้อคาร์ดิแกนสีน้ำเงินหรือสีเขียว และเสื้อเบล่าสีขาวกับกระโปรงที่เข้ากับชุด พวกมันเป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาลอาเคเมล่าแต่ถูกควบคุมโดยปรสิต เป็นปรสิตแบบเดียวกันกับที่โจมตีซีบิลแบนเนตเนื่องจากพลังของอาเลซ่าทำให้พวกนางมีรูปร่างที่ผิดปกติหลังค่อมพร้อมกับถือมีดในมือ แต่ด้วยรูปร่างที่เห็นในปัจจุบันก็ทำให้พวกนางนั้นได้รับความนิยมอย่างมากจากแฟนๆบางส่วน ด้วยการรวมกันของความสยดสยองควบคู่ไปกับความสวยงาม จึงได้ให้กำเนิดสัตว์ประหลาดที่มีความผิดปกติตัวนี้ออกมา
I brought you.
The Mannequin เป็นสัตว์ประหลาดไร้แขนที่เจมส์และมาเรียเผชิญหน้ากันใน Silent Hill 2 พวกมันมักจะนอนอยู่เฉยๆ จนกว่าผู้เล่นจะเข้ามาใกล้ก่อนที่จะทำการโจมตี การเผชิญหน้าครั้งแรกของเจมส์กับสัตว์ประหลาดตัวนี้อยู่ในห้อง 205 ของอพาร์ตเมนต์วูดไซด์ โดยที่มันจะเริ่มเคลื่อนไหวทันที หลังจากที่หยิบไฟฉายออกมาจากหุ่นจำลองที่สวมชุดของแมรี่ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะยืนนิ่งโดยสมบูรณ์ มันจะตอบสนองทันทีกับไฟฉาย ทำให้มันนั้นเริ่มเคลื่อนไหวและโจมตี เมื่อตัวของมันถูกแสงกระทบจากระยะใกล้ตัว โดยเราสามารถสังเกตได้ว่าตัวของมันนั้นจะมีชีวิตขึ้นมาทันที เมื่อเจมส์ก้าวเข้าไปในรัศมี 3-5 ฟุตรอบๆตัวมัน แม้ว่าพวกมันจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง แต่ก็อาจตรวจจับได้ยากในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท เนื่องจากไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ซึ่งสามารถหลอกการมองเห็นของผู้เล่นโดยทำให้พวกมันนั้นกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม จึงทำให้มันมีข้อได้เปรียบในการซ่อนตัว เนื่องจากวิทยุจะไม่ส่งเสียงเตือนผู้เล่นถึงการปรากฏตัวของพวกมัน จนกว่ามันจะเคลื่อนไหว และด้วยรูปร่างลักษณะที่แปลกและยืนนิ่งเป็นหุ่น ก็ทำให้มันนั้นมีความน่ากลัวเอามากๆ โดยจะทำให้ผู้เล่นอย่างพวกเรานั้นเกิดความระแวงอยู่เสมอ สำหรับแอดคิดว่าในเกมนี้คงไม่มีที่ไหนไม่ให้ระแวงหรอก โคตรจะน่ากลัวแทบทุกที่ คาลิบันเป็นสัตว์ประหลาดใน Silent Hill Origin และทำหน้าที่เป็นหัวหน้าในโรงละคร อาโช มักพบเห็นมันอยู่ตามท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง และยังปรากฏเป็นศัตรูใน Riverside Motel และ Nowhere คาลิบันเป็นร่างมนุษย์ที่ขาดวิ่งและบิดเบี้ยว พวกมันคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน เดินสี่ขา อย่างไรก็ตาม ถ้าหากสังเกตดูดีๆ จะพบว่าขาหลังของมันจริงๆแล้วคือแขน โดยที่กระดูกสันหลังจะงอไปด้านหลังและขาหน้าอยู่เหนือไหล่ของตัวเอง โดยมีหัวอยู่ระหว่างขา การเคลื่อนไหวของมันนั้นช้า แต่การโจมตีของมันนั้นด้วยมวลกล้ามเนื้อที่มี ก็ทำให้มีความรุนแรงมาก ช่วยทดแทนการเคลื่อนไหวที่ช้าของตัวมัน และด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตของมันก็ชวนให้รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที และลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าอยู่ในเมืองนี้ แต่ต้องมาเจอกับตัวประหลาดที่อยู่บนท้องถนน และพยายามเข้ามาหาเรา ก็ชวนให้รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที บอทอม เป็นสัตว์ประหลาดจาก Silent Hill 4 The Room มันมีใบหน้าที่ผิดรูปที่ดูน่าสยดสยองเอามากๆ และร่างกายที่ดูเหมือนก้อนเนื้อที่ผิดปกติ ใบหน้าที่ห้อยลงมาจากส่วนล่างของลำตัว จึงเป็นที่มาของชื่อพวกมัน ซึ่งมีความคล้ายกับกัมเฮด มันเคลื่อนไหวโดยใช้มือขนาดใหญ่ที่เหมือนกับ Twin Victim โดยรูปลักษณ์ที่ผิดแปลกที่คอยจะโจมตีผู้เล่นอยู่เสมอ ทำให้มันนั้นเป็นอีกหนึ่งสัตว์ประหลาดที่มีความน่าสนใจและสยดสยอง จนต้องคิดกันเลยว่าถ้าเจอมันจริงๆ จะสู้กับมันหรือจะหนีดี สำหรับแอดก็คงจะหนีอยู่แล้วล่ะ อยู่ทำไม ไอรีนเฮดเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ที่พบในโรงพยาบาลเซนต์เจโรมเวอร์ชัน Other World ใน Silent Hill 4 The Room ไอรีนเฮดเป็นเพียงส่วนหัวของไอรีนกาวิน แต่ผิวหนังของเธอมีแผลเป็นและดูเหมือนจะติดโรคบางอย่าง และดวงตาที่แดงก่ำดวงตาของเธอจะกระตุกอย่างผิดปกติ และติดตามเฮนรี่ไปรอบๆห้อง การหายใจของมันนั้นค่อนข้างแรงทำให้รู้สึกกดดันอยู่ตลอดเวลา ดวงตาของเธอจะสว่างขึ้นและสั่นไหวหากถูกช็อตด้วยไฟฟ้า ถือว่าเป็นการออกแบบที่ชวนให้ขนลุกเอามากๆ กับการเอาแค่ใบหน้ามาใช้ ก็ทำให้รู้สึกหลอน และรวมเข้ากับการกระทำของมัน ที่มันนั้นเหมือนจะจ้องมองเราอยู่เสมอ แอดก็เคยคิดนะครับว่าเด็กๆที่เผลอมาเล่นเกมนี้ อาจจะนอนฝันร้ายไปเลยก็ได้ ถ้ามาเจอกับตัวนี้ Insane Cancer รูปร่างของมันนั้นคล้ายกับมนุษย์ขนาดใหญ่ที่ดูอ้วนและดูอันตรายมากๆสำหรับแอดพอเห็นมันก็ชวนให้นึกถึงเจ้าวูเปอร์จาก Resident Evil 6 ปรากฏตัวใน Silent Hill 3 และยังปรากฏตัวเป็นครั้งคราวใน Silent Hill Arcade และ Silent Hill Book of Memory ชื่อของมันมาจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ชวนให้นึกถึงก้อนมะเร็ง และพวกมันถูกปกคลุมไปด้วยเนื้อและไขมันที่ปกคลุมเกือบทั้งหมดของร่างกาย โดยจะมีสิ่งที่คล้ายกับหนองไหลออกมาจากตรงบาดแผลของมัน หัวของพวกมันนั้นไม่ได้แตกต่างกันมากนะ และด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตของมันก็ทำให้การเจอกันครั้งแรกนั้นชวนตะลึงและหลอนในเวลาเดียวกัน พอมาสังเกตดูดีๆแล้วมันก็คล้ายกับเจ้าบูมเมอร์จาก Left 4 Dead เหมือนกันนะเนี่ย Mannequin Monster มันปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Silent Hill Revelation สิ่งมีชีวิตหุ่นจำลองที่มีลักษณะคล้ายกับแมงมุม โดยร่างกายของมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นหลายชิ้น และมีเนื้อสีแดงและเหนียวเอามากๆ อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนหัวตรงกลางของหุ่นคือใบหน้าที่สามารถแยกออกจากกันได้ จะเผยให้เห็นใบหน้าอีกใบที่มีปากซ่อนอยู่คล้ายกับ Speedworm นอกจากนี้ยังมีหัวอื่นๆ ที่ใช้เป็นเหมือนดวงตาในการตามหาเหยื่อของมันอีกด้วย โดยหัวที่เหลือจะถูกถือไว้ด้วยแขนเหมือนกันทั้งหมด หัวของหุ่นแต่ละอันจะดูบิดเบี้ยวและให้ความรู้สึกเหมือนทุกข์ทรมาน สำหรับใครที่กลัวทั้งหุ่นจำลองและแมงมุม ก็คงเป็นฝันร้ายเลยก็ว่าได้ เป็นความคิดที่นำเอาความกลัวของสองสิ่งมารวมกัน จนดูสยดสยองและแปลกประหลาด Gnome Body เป็นสัตว์ประหลาดจาก Silent Hill 3 นอกจากนี้ยังปรากฏตัวใน Silent Hill The Arcade และ Comic Dying Inside และ Hunger โดยตัวของมันนั้นเป็นสัตว์สองเท้าที่ค่อนข้างไม่มีรูปร่าง และมีหลายขนาด พวกมันจะเดินข้างกันอยู่บ่อยครั้ง พวกมันมีลักษณะคล้ายกับลูกอ๊อด มีผิวหนังสีซีดปนม่วง มีขาที่เพรียวบาง ด้านหลังมีส่วนที่ยื่นแหลมออกมา2อัน หัวมีรูเพียงรูเดียว และสันนิษฐานว่ามันน่าจะมองเห็นได้ ในส่วนการโจมตีดูเหมือนว่าจะใช้ร่างกายของมันในการโจมตีผู้เล่น แม้จะดูไม่มีอะไรมาก แต่แอดก็ชอบดีไซน์ของมัน ที่ทำให้นึกถึงนีโอมอร์ฟที่มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกัน ดีนะที่มันไม่มีฟันแหลมออกมา ไม่งั้นก็คงคิดว่าเป็นญาติห่างๆกันแน่ สำหรับแอดแล้วซีรีส์ Silent Hill มีเนื้อหาที่น่าสนใจมาก ภาคแรกที่แอดเล่นคือ Silent Hill Shattered Memory ที่ลงใน PlayStation 2 ในตอนนั้นก็ยังเด็กก็เลยลองหยิบมาเล่นด้วยแหละ เป็นความรู้สึกแรกที่อยู่ๆก็ลุกขึ้นไปปิดเกมทันที แม่งโคตรหลอนสำหรับตอนนั้นน่ะนะ แล้วทุกคนล่ะครับ เคยเล่นภาคไหนกันบ้าง หรือชอบตัวไหนกันมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนเนื้อหาใหม่ๆ ที่ทางช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ